สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้สวนแม่สง่าครับ เราพามาชมบรรยากาศสวนมะพร้าวนะครับ ซึ่งแปลงของสวนแม่สง่านะครับ เป็นแปลงเกษตรอินทรีย์นะครับ เพราะฉะนั้น โดยธรรมชาติ และวิธีการดูแลสวนของเราก็จะแตกต่างไปจากสวนเคมีทั่วๆไปนะครับ ถ้าสังเกตนะครับจากในกล้องนะครับนู้นนะครับสวนฝั่งตรงข้ามนะครับ ลองซูมเข้าไปดูครับ ความแตกต่างก็คือ พื้นที่สีเขียวเขาจะเหลือน้อยมากนะครับ เหลือน้อยมากจริงๆ ต่างจากสวนของเรานะครับ สวนของเราเนี่ยพอข้ามเขตเข้ามาปุ๊บเนี่ย เขาก็จะมีเรื่องของความเขียวนะครับ ความเขียวชอุ่มนะครับ โดยพื้นที่นะครับ เพราะแปลงเรานะครับเป็นแปลงเกษตรอินทรีย์เพราะฉะนั้นเราจะ ไม่ใช้ยาฆ่าหญ้านะครับ ไม่ฉีดยาฆ่าหญ้านะครับ ไม่ ฉีดยาฆ่าแมลง ไม่ใช้ปุ๋ยเคมีนะครับ ดูโดยรอบพื้นที่ครับ มีทั้งหญ้าคาครับ มีทั้งสาบเสือครับ มีหญ้าสารพัดชนิดนะครับ โดยธรรมชาติแปลงที่ใช้ยาฆ่าหญ้าเนี่ยจะมี หญ้าอยู่ไม่เกิน 5 ชนิดนะครับ ก็จะเป็นตระกูลหญ้าที่มันสามารถทนต่อพิษของ ยาฆ่าหญ้าได้นะครับ แต่พื้นที่ในแปลงเกษตรอินทรีย์นะครับ ใน 1 ตารางเมตรเนี่ยนะครับ จะมีหญ้ายังไงยังไงก็เกิน 5 ชนิดนะครับ เกิน 5 ชนิดเนาะนะครับ ลองมาดูครับ เห็นไหมครับ มันจะมีหญ้าหลายชนิดเลยนะครับ มีทั้งแบบเป็นเถาวัลย์ก็มีนะครับ เป็นหญ้ายืนต้นก็มีนะครับ เห็นไหมครับ ความเขียวชอุ่มและความเป็นธรรมชาติก็จะต่างกันครับ เพราะฉะนั้นต้นทุนในการ ทำแปลงหรือทำ การเกษตรก็จะต่างกันด้วยนะครับ ขึ้นอยู่กับ เกษตรกรแล้วก็ วิธีการนะครับว่าเราจะเลือกแบบไหนนะครับ จะเลือกเป็นเกษตรอินทรีย์หรือเป็นเกษตรเคมีนะครับที่สำคัญคือเรื่องของสุขภาพนะครับ ที่แตกต่างกันเนาะทุกวันนี้คนไทยป่วยกันเยอะนะครับ เพราะกินยาฆ่าหญ้าทุกวันกินยาฆ่าแมลงทุกวันกินยังไงนะครับ กินโดยการผ่านการรับประทานนี่แหละครับ ไม่ว่าท่านจะทาน พืชผักนะครับ น้ำมะพร้าวนะครับ พวกนี้นะครับ ฉีดยาฆ่าหญ้าปีหนึ่งไม่ต่ำกว่า 2-3 รอบนะครับ เพราะนั้น สารพิษที่ท่านได้รับก็ได้รับจากการรับประทานนี่นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องสงสัยครับทำไมถึง ป่วยเป็นความดันเบาหวานมะเร็งนะครับ นี่แหละครับคือเกิดจากการได้รับสารพิษจากการรับประทานพืชผักที่ ฉีดยาฆ่าแมลง ฉีดยาฆ่าหญ้าใช้ปุ๋ยเคมีนะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากไว้นะครับสำหรับ ผู้บริโภคนะครับ หากท่านสามารถเลือกได้นะครับ พืชผักอินทรีย์ก็จะเป็นทางเลือก สำหรับผู้รักสุขภาพ นะครับ สวนแม่สง่าเราเป็นสวนเกษตรอินทรีย์ครับ ไม่ใช้ยาฆ่าหญ้า ไม่ใช้ยาฆ่าแมลง ไม่ใช้ปุ๋ยเคมี นะครับ เพราะฉะนั้นรับประกันเรื่องความปลอดภัยและก็สุขภาพ ตั้งแต่ผู้ผลิตนะครับ แล้วก็ผู้บริโภคด้วย นะครับยังก็ฝากกันไว้ครับ สวนแม่สง่าครับผม